ອະນຸລັກ ແລະ ເຜີຍແຜ່ໂດຍ ແພງ ເພັງສີເມືອງ.
ກຸລາບປາກເຊ ເອົາໄວ້ນ້ຳຕາ ບຸບຜາເຄີຍຖະໜອມ ຫອມກິ່ນບໍ່ວາຍ ຫອມດວງມາລາ ນຶກຢາກໄດ້ບູຊາ
ປົກກະຕິເວລາທີ່ເຮົາມາ Pakse ນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມັກມາຫຼິ້ນ ມາກິນ ມາເລາະຖ່າຍຮູບ ແຕ່ດ້ວຍຄວາມທີ່ Pakse ເປັນເມືອງທີ່ແສນຈະຮ້ອນ ບັນຍາກາດທີ່ດີທີ່ສຸດສ່ວນຫຼາຍກໍມັกจะเป็นยามเช้าและก็ตอนแลง และ location ของ Pakse ก็จะอ้อมแอ้มไปด้วยวิวภูเขาสายแม่น้ำของ เราเลยจะสังเกตเห็นหนังลาวหลายๆเรื่องนี่มักจะมาถ่ายทำอยู่นี่ โดยเฉพาะหนังสบายดี Pakse เนาะ เป็นหนังที่หลายๆคนมักจะจื่อคำว่า Pakse บ่มีคำตอบจากหนังเรื่องนี้ เราเลยอยากจะมาตามรอยหนัง อยากมาเบิ่งคืนว่า Pakse ในตอนนั้นกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลายปานใดแล้ว อย่างเช่น location แรกที่เรามาก็คือขัวท่าหินเป็นขัวเขียวในเรื่องเนาะ Location นี้เปลี่ยนไปหลายเลยแหละ เพราะว่ายกไปทั้งขัวเลย คือขัวเขียวตัวเราเองก็บ่มีโอกาสได้มาเห็นกับตา อาจจะเคยขี่รถผ่านอิหยังจั่งซี้แต่ก็บ่จื่อเพราะว่ายังน้อย แต่ถ้าสิให้สมเทียบกับบรรยากาศที่อยู่ในหนังเราก็รู้สึกว่า เรามักตอนยังเป็นสีเขียวอยู่เพราะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันเก่าแบบวินเทจดีหั้นนะ เพราะว่าขัวนี่ก็สร้างตั้งแต่คราวฝรั่งเข้ามาพู้นแหละ และ Pakse ก็หาจะมาสร้างใหม่ตอนปี 2014 นี้ แอบเสียดายอยู่เดะ แต่ก็น่าจะมีเหตุผลของมันที่จะต้องเปลี่ยนไปเนาะ นี่ก็เป็น location แรกสำหรับมื้อนี้
ดูดอกแลใบงามติดใจทุกสิ่งคงบ่มีวันลืม บ่ควรอยู่เปียว คงจะเหี่ยวแห้งไป ดูอันใดงามยิ่ง ทุกทุกสิ่งต้องตาทุกทุกสิ่งต้องกา
และถัดมาจากขัวท่าหินอีกจักหน่อยก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อสบเซ ซึ่งจะตั้งอยู่ระหว่างกลางของการประกบกันจากแม่น้ำของและก็แม่น้ำเซโดน ซึ่งบริเวณเขตนี้นี่ก็จะเป็นแขวงเซโดนมาก่อนเนาะ ต้องเล่าก่อนว่าแขวงจำปาสักนี่เป็นการรวมของ3แขวงเข้ากัน มีแขวงเซโดน แขวงสิพันดอน และแขวงจำปาสัก แล้วก็หาจะมารวมตัวกันตอนปี 1975 แล้วก็แต่งตั้งเมือง Pakse นี่เป็นตัวเมืองหลักของแขวงจำปาสัก เนื่องจากเป็นเมืองที่เจริญกว่าหมู่ เป็นเมืองของศูนย์รวมของเศรษฐกิจเนาะ เพราะว่าจะมีเส้นทางหลักอย่างเส้นทาง 13 ด้วยหลายๆเหตุผล Pakse ก็เลยถูกแต่งตั้งให้เป็นตัวเมืองหลักเนาะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เขาเจ้ามาถ่ายทำหนังสบายดี Pakse เนาะ บ่ได้มาโดนแฮงน่าจะประมาณ5ปี บรรยากาศยังคงเหมือนเดิมบ่นี้เราคิดว่าบ่น่าจะมีอิหยังเปลี่ยนไปหลาย ບ່ອນນີ້ຍັງຄົງເໝືອນເດີມອີ່ຫຼີ ມັນຍັງເປັນບ່ອນທີ່ເໝາະແก่ການມາຊົມວິວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພະອາທິດຂຶ້ນຫຼືພະອາທິດຕົກ ແລ້ວກະເປັນບ່ອນທີ່ໄວລຸ້ນມັກມານັ່ງລົມກັນ ມັນລົມມັນດີອີ່ຫຼີ ວິວກໍງາມທຸກຄົນ ໄປຖ່າຍຮູບຟິມກັນ
ບຸບຜາເຄີຍຖະໜອມ ຫອມກິ່ນບໍ່ຫວານ
ແລະດຽວຕໍ່ໄປมอนนี่จะไปหารุ่นน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นคนฮักหนังคือกันนี่แหละ เนื่องจากมาหลิ้น Pakse เอ้ยเที่ยวผู้เดียวมันก็สิเหงาโพดติบ่ก็เลยชวนน้องมาถ่ายรูปฟินหลิ้นโอ้ลมกันตามภาษาคนมักหนัง ไปเบิ่งกันว่าในตัวเมืองเก่า Pakse มันยังคงคลาสสิกคือเก่าบ่และแล้วเราก็มาอยู่กับน้องโคล่า เป็นรุ่นน้องที่เราก็ความจริงเรารู้จักกันมาโดนแล้วเราเคยเห็นเราเคยเข้าฟิล์มแคมป์เหมือนกัน
แม่น
แต่ว่าหาก็มาลงกันหว่างฟิล์มแคมป์เมืองแคนนี้
เขา เออเขารู้จักกันบาง
มื้อนี้
2-3 เดือนก่อน
แม่นก็เลยเอิ้นมาจอยเป็นจั่งใดนี่ตื่นแล้วบ่ตอนนี้
ตื่นแล้วกำลังตื่น
คือนัดน้องเช้าแรงเนื่องจากค่ะสวยมันเมือง Pakse มันร้อนแรงก็เลยอ่ะมาถ่ายกันตอนเช้าละกันโคล่าก็เลยพามากิน
มีทาหิน
เป็นหมี่ที่แสนจะคลาสสิกว่าซั่น
โรงหนังเก่าจังซี้นะไผมาไผก็ต้องแบบพามากินสมมุติว่ามีหมู่มาแต่เวียงเราก็ต้องพามากินอยู่นี่จังซี้นะมันเป็นเส้นหมี่แบบเฮ็ดเองมันเป็นเส้นใหญ่ๆแปะๆจังซี้นะเป็นเส้น
ต้องมาโอเค เป็น
signature ปกติอยู่แขวงอื่นเขาสิเป็นแบบเส้นแบบน้อยๆอิหยังหั้นนะ
มนๆอันนี้แปลกๆเนาะ
นี่เป็นแปะๆที่แบบเขาเฮ็ดเองซี้นะแล้วก็แบบเรียกว่าน้ำซุปมันเป็น signature พอดีมาเสิร์ฟเลย
มาเสิร์ฟพอดี คือโคลานี่ก็เป็นคนฮักหนังคือกันมื้อนี้เอื้อยเฮ็ดคลิปแบบตามรอยหนังก็เลยอยากชวนโคลาหันมาจอย
แม
เพราะว่า
่ นเพราะว่าเบิดเมืองเรียนนิเทศแต่สองคน
เอื้อย ว่าแบบคิดบ่ออกอีกว่าเอ้ยเฮ็ดคอนเทนต์ยังดี Pakse โอเคมาตามรอยหนังละกัน คือหนังสบายดีจังซี้น้องเคยเบิ่งบ่
แม่น เคย
มันมีสามภาคเคยเบิ่งบ่สาม
แม่นแม่น
อุ้ยอยากรู้ว่ามักภาคใดสุด
ที่จริงหันมักเบิดทุกภาคแต่ว่าภาคที่เรามักกว่ามันต้องเป็นภาคที่ถ่ายอยู่บ้านเราอยู่แล้ว
เอ้ยต้องมาหาคำตอบอยู่ Pakse เท่านั้น
แม่นแต่ว่าแบบความพิเศษคือเขาถ่ายอยู่บ้านเราตั้งสองภาคพู้นนะภาคสองกับภาคสามแม่นบ่
ความจริงสามภาคเลยหมดสามภาคเลยถ่ายอยู่ Pakse หมดเลย
อ้าวภาคหนึ่งถ่ายอยู่หลวงพระบาง
ในพอบางแต่ว่าต้นคลิปหันอยู่ Pakse แม่น
Pakse หว่า เออบ่จื่อแบบแต่ยังน้อยจั่งซี้นะ
แต่มันเป็นหนังที่แบบเขาติดภาพจำอีหลีเนาะมีหนังมาถ่ายอยู่ลาว
แม่น เป็นจั่งใดเอื้อยเอื้อยแบบมาตามรอยหนังอยู่ Pakse จักมื้อ
มื้อเดียว
มื้อนี้
แม่น
แล้วก็ไปอันนั้นแม่นบ่
มื้อเดียว เพียงพอแม่น
เอื้อยไปไสมาแหน่ล่ะ
ไปซบเซซบเซมันมีซีนที่ถ่ายอยู่ซบเซ
ไปซบเซ แม่นางเอกไปไหว้
แม่
ไปกับหมู่
น
อ่า
แล้วก็มีอยู่ครัวท่าหินที่ตะกี้มันเป็นสีเขียวหั่นน่ะครัวตัวนี้แหละ
อ้าวๆๆแม่นเขาทุบเฮ็ดใหม่แล้ว
แม่นมักสีเขียวหลายกว่า
แม่นมันคลาสสิกดี
แม่นเสียดายเดะมันมีเสน่ห์อีหลี
อ่า
เสียดายแบบโชคดีที่โคลามาพอดี
ชื่อที่มันหยังหาหมู่ระหว่างทาง
โน ອັນອອກໄປປະຈົນໄພ 30 ວັນ ເພື່ອຫາແຮງບັນດານໃຈມາສ້າງໜັງເລື່ອງໜຶ່ງ
ໂອ້
ເອີ
ເจ๋ງແທ້
ຄືເລື່ອງໜັງນີ້ນະ ໜັງສະບາຍດີປາກເຊຫັ້ນນະ ເອື້ອຍທີ່ເອື້ອຍມັກພາກ 2 ຫຼາຍທີ່ສຸດເພາະວ່າ
ອ່າ ແມ່ນໆໆພະເອກຫຼໍ່ບໍ່ ແມ່ນ <laughs> ເອີ
ບໍ່ແມ່ນ ພະເອກພາກ 1 ຫຼໍ່ ແຕ່ວ່າหนังอะมันเกี่ยวเรื่องราวมันเกี่ยวกับพระเอกนี่เป็นผู้กำกับ แล้วเราก็ไปเสนอพล็อตเรื่องอิหยังจั่งซี้แต่ก็บ่ผ่านจักเทื่อ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันขาดแรงบันดาลใจ ก็เลยคิดว่าเออชีวิตตัวเองตอนนี้คือกับพระเอกแรง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอ้ยมาตามรอยหนังเรื่องนี้ก่อน
อืม
และด้วยความที่พระเอกหั้นมาถ่ายรูปอยู่ Pakse มื้อนี้ก็เลยสิให้โคล่าหั้นเป็นพระเอก
อ่า เอ้า บ่ได้บีบกันเลยนะ
เอ้ามาถ่ายรูปให้ซี้นะ คือมันมีตึกคลาสสิกเก่าๆอิหยังซี้นะสิไปถ่ายโซนนั้นเคยถ่ายบ่น้องฟิล์ม
อ่า อ่า บ่เคย
เอื้อยมั่นใจ
บ่เออใจบ่เคย
เอื้อยมั่นใจว่ามันจะออกมาเซอร์ไพรส์พวกเราสุดๆไปเลย
โอเค
แล้วน้องมักแบบว่าสนใจพวกหนังนี่ตั้งแต่ตอนใด
อืม อืมสัก10 ปีเลยนะ
อู้ย
2014
โดนแรงเดะ
น่า จะมันเป็นช่วงแบบหนังลาวบูมๆช่วงฮักอีหลีหั้นนะ
อ๋อของฮักอีหลีโอ้ฮักอีหลี
ฮักอีหลีหนึ่ง
inspiration บ่นี่
แม่นบ่ที่จริงหั้นเบิ่งหนังมาก่อนแล้วแต่ว่าไปเบิ่งหนังฮักอีหลีแล้วแบบว่า
อืม
เฮ้ย
เราก็น่าจะเฮ็ดได้
แม่น ก็เลยเอาโทรศัพท์แม่มาถ่าย
<laughs> อืม
ตอนนั้นมันมีเพลงเวลามันสั้นหั้นนะ
อา
ก็ให้หมู่ cover ไปแล้วเราก็ถ่ายไปถ่ายไปตอนนั้นยังบ่รู้แบบตัดต่อแบบคัดนั่นคัดนี่แบบจึกนั่นจึกนี่แต่ว่ากล้อง Samsung มันมีแบบกดแบบตึกไว้แล้วเราก็เปลี่ยนมุมมาเราก็กดอีกเทื่อหนึ่ง
อา
แล้วพอดีมาเบิ่งคืนเอ้ามันตัดไปตัดมาได้คือหนังคือละครเลยหั้นนะก็เลยแบบ
อุ๊ยแต่ว่าเอื้อยเห็นแบบการเติบโตของโคลาหลายแรงแบบว่าบ่เห็นว่าเด็กคนนี้สิแบบเปลี่ยนไปเลยหั้นนะยังแบบมี passion กับเรื่องนี้อยู่ตลอดแล้วก็คอยแบบถ่าย recap หรือว่าถ่ายหนูจะเห็นเอื้อยแบบ
เออ
เห็นน้องแบบถ่ายตลอดคือไปอันนี้ก็ถ่ายไปเลย
แม่น ยังมักถ่ายอยู่หั้นนะที่จริงก็10 ปีแหละเห็นน้องเฮ็ดจั่งซี้ตลอดมันก็มีช่วงเบิดไฟคือกันเออมี
มีบ่มีส่งท้ายไปนำบ่ อืม
ช่วงหายหั้นแม่น ช่วงที่เราได้เข้าไปเรียนสิ่งที่เรามักเรียนนิเทศหั้นนะแล้วเราอยากแบบ เฮ็ดเวียกไปนำเราเป็นเด็กต่างแขวงเดะเราก็แบบอยากเฮ็ดเวียกหยังไปนำหั้นนะแล้ว มันก็เลยแบบเอ้ยเบิดไฟหั้นนะแบบเบิดไฟแบบบ่อยากเฮ็ดแล้วหั้นนะ
อ๋อพอเอาสิ่งที่มักมาเฮ็ดเป็นเวียกแล้วแม่นบ่
เวียกมันแม่นมันสิเบิดไฟมันสิเบิดไฟง่ายหั้นนะ
โดนบ่จึงกู้ตัวเองกลับมาได้
ก็โดนอยู่ก็
ฮอดปีบ่
กับ ก็เกือบ
อ๋อมันก็แบบค่อยๆเตื้อยๆอิหยังแม่นบ่เออ
เออมันก็เตื้อยๆก็กลายเป็นว่าเราก็แบบ
เออๆเข้าใจๆ
แล้วเรามาทบทวนคืนว่าสิ่งที่เราอยากมา เรียนญ้อนว่าเราอยากเฮ็ดหนังเดะบ่แม่นเราอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดแต่เวียกหั้นนะมันก็เลยแบบกลับมาหั้นนะ
เออมันเป็นเรื่องปกติชีวิตเรามันต้องเจออิหยังพวกนี้
อา หั้นแหละ
ຢາກເຮັດໜັງສະໄຕໃດມີໃນໃຈບໍ່
ສະໄຕຕົວເອງຖະໜັດນີ້ຫວາ
ແມ່ນ
ຖະໜັດໜັງອັນນັ້ນໜັງຮັກນີ້ ເສຍນະ
ໜັງ ຮັກບໍ່
ເພາະວ່າ Pakse ແບບແລນໜັງຮັກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າ
ອໍ ແມ່ນເດ້ໜັງຮັກ ອີ່ຫຼີກຸ ຫຼາບປາກເຊ
ແມ ່ນ ເອີ ຄືໜັງສະບາຍດີຫຍັງກໍໜັງຮັກແລ້ວຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍແວະໄປເຫັນໜັງຜີໜັງຫຍັງຫັ້ນນະຄືເຫັນຢູ່ຂອນແກ່ນຫັ້ນແຫຼະເອີ ກໍໄປແວະເຫັນໜັງຜີແດ່ຫຍັງຊີ້ນະ ແຕ່ ກໍ
ຖ້າແບບ ເຮັດໜັງເລືອກແລ້ວຂອງຕົວເອງເລືອກໄດ້ກໍຢາກເຮັດໜັງຮັກແມ່ນບໍ່
ແມ່ນ
ฉันเชง <laughs> แล้วเฮาก็มาฮอด location ที่เขาเจ้ามาถ่ายหนังเนาะเป็นตึกที่วินเทจแฮงแต่ว่า บ่วินเทจแล้วเพราะว่าทาสีใหม่
ແມ່ນໄດ້ renovate ໄປແລ້ວ
เอ้ยสีบ่คือเก่าเลยทุกคนแบบที่ทุกคนเห็นเลยและมื้อนี้เนาะเฮา cover เป็นพระเอกนางเอก เป็นตากล้องสิให้โคลาถ่ายฟิล์มให้ประเดิม
เหมือนเดิม
มื อกล้องฟิล์มใหม่เพิ่นบ่เคยถ่ายเนาะ
แม่นบ่เคยถ่าย
มันจะเซอร์ไพรส์สุดๆ โซนนี้เดี๋ยวมีไผมาถ่ายหนังอยู่บ่
ยังยัง
พวกเฮาเท่านั้นเฮาเท่านั้น
มีแต่ว่า
กุลาบปากเซ เอาไว้งามตา บุพาเคยถนอ
ตอนนี้ก็กำลังย่างหามุมกับโคลาอยู่เนาะ
ที่หอม
แม่นแต่เราแบบคิดพ้อได้ว่าเอ้ยบ่อนนี่เป็นบ่อนที่ในซีนเต้นบาสโลป
อุ้ยแม่นแม่น
ที่คนหลายๆหั้นนะ
แม่นแม่นแม่นสามแยกตัวนี้
มูซาในเมื่อยามลาตรี
เออสามแยกตัวนี้แหละ
สิ่งนี้พาเบิกบานในสถานบ้าน
นางสบายดีมันมี feel แบบนี้นะสาว เรามาเลยทุกคน
บ่
งามจริงบ่เศร้าทำให้ฮักเฮา
ไปเหรอ บ่ได้ไป
บ่มีบอลไป
บ่มีบ่อนไป เดี๋ยวขอบใจ
อุ้ยเพื่อให้สมจริงกับการแบบอยากเป็นพระเอกเรื่องนี้เราต้องนั่งสามล้อ
อ๋อ private travel เหรอแต่เขามีแขกรับเชิญถ่ายให้เด้
แม่น
เป็นสิ่ง
อุ้ยมองนี่นั่งถ่ายฟิล์มที่มองนี่
อ่า
ดวงมาลาเคยดม
มุมนี้มันเป็นมุมแนวไหน
มุมนี้มันเป็นมุม
signature แม่นเหรอ
แม่นแล้ว <laughs> มาเอื่อยก็มาถ่ายตลอดเลยแบบมาถ่ายดูแห้งนะตึกนี่รู้สึกว่าสีมันแบบ สีมันเหลืองแล้วแบบ Pakse เขาก็มองกับสีเหลือง
แม่น
<laughs> ความสดใสนี่
บ่อีหลี
เจ้านารีแคมเสเอามาเอไว้
เป็นอีกบอนที่คนมาถ่ายหนังหลายแห่งคนลาวก็เคยมาถ่าย
แลใบงามติดใจทุกสิ่คงบ่มีวันลืม บ่ควรอยู่เปียว กลัวจะเหี่ยวแห้งไป
โอเค ทุกคนตอนนี้แบบเริ่มฮ้อนแฮงแล้วก็เลยสิพากันไปนั่งอยู่คาเฟ่
แม่น
ซัมซาแดดโบและโคลาก็บ่ว่างแล้ว
แม่น
ไว้ทริปหน้าเนาะเรามาจอยกัน
เจอกัน
เจอกันไปต้องไปย่างป่านำกันให้ได้
แม่นเฮาสิไปย่างป่าเฮาลมกันไปแล้ว
อืมบ๊ายบายขอบใจสำหรับมื้อนี้
อ่ะ บ๊ายบายเจอกัน EP ใหม
ฝากติดตามโคลาแน่
่
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Lean Coffee เนาะพักกันตามรอยหนังก่อนเพราะว่า มื้อเช้านี้เราแบบว่าอากาศมันเย็นดีเนาะแต่พอ 10 11 โมงแล้วมันก็เริ่มร้อนค่ะตอน 12 หรือ 1 2 โมงจั่งซี้แบบ <gasps> ร้อนแรงอย่าไปไสเลยอยู่เรือน <laughs> นั่นแหละเราก็เลยคิดว่าสินั่งอยู่นี่ยาวๆเลยเนื่องจากมื้อเช้านี้เราแหกขี้ตาตื่นมาแล้วก็รู้สึกเมื่อยแรงเพราะว่าเราเที่ยวติดๆกันมาหลายมื้อแล้วหั้นนะก็ต้องพักผ่อนมื้ออื่นเราก็ ต้องหาอยู่ไสจักบ่อนไปพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนตอนนี้เราก็ enjoy กับการกินชาเขียวเนื่องจากบ่ได้กินมาโดนโดน 5-6 ปีมั้งมันเป็นร้าน หนึ่งที่เรามักเลยแหละ คืออันนี้นอกคอนเทนต์เนาะแต่ว่ามันเป็น location ที่ควรมา เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมา Pakse หรือว่าอยู่ Pakse นี่น่าจะมักบรรยากาศตอนแลงสุดแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนว่าง แล้วก็อากาศบ่ร้อน เป็นตามาย่างหลิ้นมาขี่รถจักรหลิ้นมาเลาะกินก็ตอนเพลมื้อนี้นั่งอยู่คาเฟ่ค่อนข้างจะโดนหูโตอีกทีกับพระอาทิตย์ใกล้สิตกแล้ว เนื่องจากมันร้อนแรงร้อนแบบเจ็บหัวทุกคนรู้ว่าเมือง Pakse มัน ร้อนแบบอ้ายไฟไหม้ บรรยากาศมันดีเดะแต่ข้ามตอนเพลไปซะร้อนอีหลีมื้ออื่นเราเลยต้องหาทริปที่ไปพักผ่อนหย่อนใจ เนื่องจากทริป 30 วันของเรานี่มันเป็นการออกเดินทางหลายกว่าการไปเที่ยวเนาะมันก็สิมีผจญภัยแหน่ไปเบิ่งวิถีชีวิตผู้คน มันก็สิเมื่อย <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาทริปที่ มันมาดึง mood ที่ว่าเรากำลังเมื่อยอิหยังจั่งซี้ไปนำ ก็หวังว่ามันจะเป็นทริปที่มีหลากหลายสีสัน อย่างเช่นมื้อนี้มันก็เป็นบรรยากาศของการมาหาคำตอบอยู่ Pakse เนาะการมาตามรอยหนังที่เราเคยมักตอนยังน้อย แล้วก็รู้สึกว่า Pakse นี่มันพัฒนาแล้วมันก็เปลี่ยนไปหลายแรงก็อยากให้ Pakse นี่ยังคงเป็นเมืองที่คลาสสิก เป็นเมืองที่เวลาทุกคนนึกถึงหรือว่าได้มาเที่ยวก็ยังเห็นภาพจำนั้นชัดอยู่เนาะ ก็ไผที่อยากมาตามรอยก็มาตามรอยได้สำหรับไผที่อยากให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังอยู่ Pakse หรือคิดว่า Pakse มันมีอิหยังให้น่าเฮ็ดให้มาเที่ยวมาหลิ้นก็คอมเมนต์บอกกันแน่นอนด้วยความที่เราก็บ่ได้อยู่นี่โดนแล้วก็บ่ได้อัปเดต อิหยังหลาย เพราะฉะนั้นก็ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຫາຄຳຕອບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ໄວ້ເຈີກັນມື້ອື່ນ.